ตอนนี้เข้าหน้าสู่หน้าฝนนะครับ เกษตรกรคนเลี้ยงแพะแกะเตรียมตัวรับมือกับโรคดังต่อไปนี้ สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ก่อนอื่นทางเราก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่า เราไม่ใช่ปศุสัตว์ ไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาสัตว์ แต่เรามาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงและก็การรักษาสัตว์เบื้องต้น ให้เกษตรกรได้ไปทำการรักษาแพะแกะหรือว่ารักษาสัตว์เบื้องต้นครับ เกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงสุกรหรือว่าเลี้ยงสัตว์ใหญ่เช่นโคกระบือครับ ให้เตรียมตัวรับกับโรคต่างๆ ที่มากับสภาพอากาศแปรปรวน ในฤดูฝนอาจจะมีบางวันฝนตกหนัก สลับกับร้อนจัด สัตว์อาจจะเกิดอาการอ่อนแอป่วย และไวต่อการติดเชื้อโรคระบาดได้ง่ายครับ ดังนั้นเกษตรกรทุกท่านควรเตรียมน้ำอาหาร และวิตามินให้พร้อมรวมถึงกับยารักษาเบื้องต้นครับ และที่สำคัญในช่วงฤดูฝนนี้ก็เตรียมตัวกับการทำวัคซีนป้องกันโรคระบาดครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ครับ เกษตรกรคนเลี้ยงแพะแกะหรือว่าคนเลี้ยงโคกระบือหรือสุกร ก็เตรียมตัวไว้ครับ เตรียมตัวรับกับโรคดังต่อไปนี้ครับ โรคที่มากับหน้าฝนก็คือ โรคไข้ โรคหวัด โรคปอดบวม โรคคอบวม โรคปากและเท้าเปื่อย ส่วนโรคปากและเท้าเปื่อยครับ ไม่มียารักษานะครับ มีแต่ยาวัคซีน วัคซีนป้องกันครับ วัคซีนป้องกันในทุกๆหกเดือน ต้องทำวัคซีนปากเท้าเปื่อยครับ โดยท่านใดอยากจะได้วัคซีนครับ เป็นวัคซีนแจกฟรีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโค กระบือ แพะ แกะ หรือว่าสุกรครับ สามารถไปรับวัคซีนได้ที่ปศุสัตว์อำเภอ หรือปศุสัตว์จังหวัดที่ท่านพำนักอยู่อาศัยอยู่ครับ โดยการนำเอากระติกใส่น้ำแข็งไปด้วย เพื่อไปรับวัคซีนปากเท้าเปื่อย โดยการทำวัคซีนนั้นต้องทำทุกๆหกเดือนครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงเราเป็นแล้ว ก็ต้องรีบรักษาโดยการรักษาเบื้องต้นไปตามอาการ จะไม่มียารักษาครับ จะประคับประคองโดยการรักษาโรคเบื้องต้นไปตามอาการเท่านั้นครับ จะไม่มียารักษาโดยตรงครับ สรุปนะครับ วันนี้ ทางชีลองฟาร์มก็มาแนะนำ ในช่วงฤดูฝนนี้ให้เกษตรกร ทุกท่าน เตรียมตัวครับ รับมือกับ โรคระบาดครับ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับ ช่วงฤดูฝนก็คือ โรคไข้ โรคหวัด โรคปอดบวม โรคคอบวม โรคปากเท้าเปื่อย หรือว่าโรคเกี่ยวกับ ท้องอืด ท้องเสีย สำหรับสัตว์ที่กินหญ้าอ่อนเกินไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มเลยครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ